สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่ายนะคะ จากเพจอีซูซุต่ายนะคะ สาขาปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะต่ายก็ได้มาส่งรถนะคะ ให้กับพี่ประวัตินะคะ พี่ประวัติเนี่ยก็คือเป็นลูกค้านะคะ ที่เราไปเซ็นไฟแนนซ์กันนะคะ ที่ Imperial สำโรงนะคะ วันนี้ไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมาส่งรถเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ วันนี้นะคะต่ายก็จะพามาดูรถนะคะ เป็นตัว 1.9S นะคะ เป็นตัว 1.9S ที่จะเหมือนรถเดิมๆ แต่ก็ไม่เดิมนะคะ เพราะว่าเรามีการเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ ก็คือรถคันนี้ก็คือ พี่ประวัติเนี่ยก็คือเหมือนจะเอาไปบรรทุกของเล็กๆน้อยๆนะคะ ชุดแต่งทั้งหมดนี้นะคะ อยู่ในโปรโมชั่นของต่ายทั้งหมดเลย ลูกค้าไม่ได้ใช้เงินออกรถเพิ่มเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ อ่ะ คันนี้นะคะ เป็นรถตัวเตี้ยนะคะ เป็นแคปตัวเตี้ยนะคะ รุ่น 1.9S นะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมด 2 สีนะคะ มีสีขาวกับสีบรอนซ์เงินนะคะ สีขาวเนี่ยราคาอยู่ที่ 600,000 กับอีก 5,000 บาทนะคะ สีบรอนซ์เงินเพิ่ม 7,000 บาทเป็น 612,000 นะคะ นี่ค่ะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า multi-reflector ธรรมดานะคะ คือเป็นไฟธรรมดานะ เพราะว่าคันนี้เราไม่ได้แปลงชุดไฟนะคะ เราเน้นเป็นรถเดิมๆที่เอาไปเขาเรียกอะไรอะ เอาไปทำงาน เอาไปบรรทุกของ นะคะ ไฟหน้าเป็นแบบเดิมๆนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกไม่ได้ใส่นะคะ กระจังหน้าก็คือเป็นกระจังหน้าเดิมๆนะคะ คือเป็นเดิมๆเลยนะคะ ด้านหน้าคือเป็นเดิมๆเลยนะคะ แต่ที่เราเปลี่ยนให้นะคะ ที่เราเปลี่ยนให้คือคันนี้เนี่ย เราเปลี่ยนเป็นแม็ก จากสเปคเดิมของมันคือเป็นล้อกระทะใช่ไหมคะ ขอบ 15 แต่อันนี้คือเราเปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้ขอบ 16 นะคะ แต่ว่าไม่ใช่แม็กซิ่ง เป็นแม็กเดิมของรถรุ่น LDA นะคะ เราก็เอามาใส่ล้อแม็กให้ลูกค้า เนื่องจากว่าลูกค้าแบบไม่ได้ชอบรถกระทะ ไม่ได้ชอบล้อกระทะนะคะ เราก็อ่ะเปลี่ยนให้แล้วก็ เอาไปบรรทุกของน่ะก็คือจะได้แบบบรรทุกได้น้ำหนักนะคะ นี่ค่ะล้อแม็กเป็นขอบ 16 นะคะ ล้อแม็กเป็นขอบ 16 รุ่น LDA นะที่เราเปลี่ยนให้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นกระจุบอยู่ตรงนี้สีส้มๆ น่ารักน่ารักนะคะ มาพร้อมกับสติกเกอร์คำว่า Space Cab สติกเกอร์ตรงนี้สามารถลอกออกได้แล้วติดเป็นสติกเกอร์ตัวนูนได้ที่เป็นโครเมียมนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ กระจกมองข้างตรงนี้นะคะ ก็เป็นปรับไฟฟ้านะคะ ปรับเลนตรงนี้คือปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ สามารถหงายมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ได้พังนะ นี่จ้ะ ที่ดึงมือเปิดตรงนี้คือเป็นสีดำนะคะที่ดึงมือเปิดคือเป็นสีดำ นี่เข้ามาที่ตัวรถนะคะเรามาดูกันที่ตัวรถ ภายในของห้องโดยสารนะคะกว้างขวางขึ้นลงสะดวกสบายนะคะกว้างขวางขึ้นลงสะดวกสบายตามโปรโมชั่นของต่ายนะคะต่ายมีฟรีเบาะหนังให้ด้วยนะคะเบาะหนังของต่ายไม่ใช่หนังกะโหลกกะลานะคะเบาะหนังของต่ายเนี่ยคือเป็นหนังอย่างดีนะคะ เบาะหนังของต่ายคือเป็นเบาะหนังอย่างดีนะคะ นี่ มีการรับประกันให้ด้วย1ปีนะคะเบาะหนังมีการรับประกันให้ด้วย1ปีนะคะพนักพิงด้านหลังตรงนี้เป็นหนังทั้งหมดเลยนะคะอะไรที่เป็นผ้ากับรถเดิมๆนะคะไม่ว่าจะเป็น ที่วางแขนตรงนี้นะคะสเปคเดิมคือเป็นผ้าเบาะหนังเบาะตรงนี้คือเป็นผ้าที่พิงข้างหลังคือเป็นผ้าต่ายเปลี่ยน ให้เป็นหนังทั้งหมดเลยนะคะต่ายเปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่การสุดา ขออนุญาตเก็บขยะนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราเพิ่งติดกันศาสตร์กันไป นี่ค่ะภายในก็จะเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้คือเป็นพลาสติกนะไม่ได้เย็บด้วยหนังนะคะก็คือจะมีช่องใส่ของด้านล่างตรงนี้ให้นะคะเก๋ๆนะคะมีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด2ลูกค่ะ ฝั่งคนขับ1ฝั่งคนนั่ง1นะคะแล้วก็ วิทยุของเรานะคะจะเป็นวิทยุแบบดินเดียวแบบนี้นะคะ
ตัวนี้มันเป็นตัวล็อกเบรกล็อกคลัตช์นะครับ
สามารถ ใส่ฟังซีดีได้นะคะแล้วก็สามารถเสียบ USB ได้
ตัวนี้ มันจะเป็นตัวล็อกเบรกล็อกคลัตช์ตอนนี้ถ้ามันล็อกอะมันจะไม่สามารถเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ได้
นะคะ นี่
มันจะแข็งแข็ง
อันนี้คือการใช้งานล็อกเบรกล็อกคลัตช์นะคะ
เดี๋ยวนะพี่ลองกดดู อันนี้คือล็อกแล้ว นะครับพี่ลองกดเบรกกดคลัตช์ดูว่ามันแข็งไหม
นี่ค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะอธิบายการใช้งานตัวรถกับลูกค้าไปพลางๆนะคะ
ถ้าเบรกกับคลัตช์อะมันจะแข็งแต่คันเร่งมันจะไม่ล็อกไว้ครับ
ด้วยความที่คันนี้เป็นตัว S นะคะฉะนั้นกุญแจรถก็จะเป็นกุญแจแบบไขสตาร์ทธรรมดา
มันล็อกเฉพาะเบรกกับคลัตช์ เวลากดล็อก
ไม่ใช่กุญแจรีโมทนะคะนี่
เวลากดล็อกนะครับพี่กดเขาเสียบกุญแจตัวนี้เฉพาะของมันนะครับ
พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย PVC ประมาณนี้นะคะ
พี่เสียบเข้าไปกดล็อก
นี่ค่ะ ออปชั่นภายในก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ
แต่ว่าล็อกก็คือพี่ใช้มือบีบตรงนี้เอา
ด้านบนด้านล่าง
ผมบีบแล้วเดี๋ยวพี่ขายออก
ก็คือด้วยความที่มันเป็นรถ standard นะคะที่ราคาฉะนั้นออปชันภายในก็จะไม่ได้หวือหวาหรูหราอะไรมากมายนะคะแต่ว่าเรามาคุยกันในเรื่องของโปรโมชั่นดีกว่านะคะตอนนี้นะคะต่ายมีจัดโปรโมชั่นต่ำสุดเลยนะคะคันนี้คือโปรโมชั่นต่ำสุดเลยนะที่ต่ายจัดอยู่ตอนนี้อยู่ที่ 9,900 นะคะแต่ว่าไม่ใช่แบบนี้นะคะที่ราคา 9,900 คือเป็นรถเดิมๆคือเป็นรถ standard ที่ได้เพียงกรอบป้ายผ้ายางคิ้วกันสาดกระบะ liner นะคะกันชน ประกันพรบจดทะเบียนคือได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าล้อแม็กไม่ได้คอกไม่ได้นะคะ นอกนั้นทุกอย่างได้เหมือนกันหมดเลยในโปรออกรถเพียง 9,900 นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้สเปคแบบนี้เพิ่มเบาะหนังขึ้นมานิดนึง เพิ่มล้อเป็นขอบ 16 อยากได้แบบนี้หรือจะเอาเป็นล้อแม็กซิ่งก็ได้นะคะ ได้ทั้งหมด อยากได้ล้อเดิมก็ได้ อยากได้แม็กซิ่งก็ได้ อยากได้เบาะหนังนะคะ อยากได้คอกแบบนี้นะคะ เพิ่มเงินดาวน์ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เป็น 29,000 บาทนะคะ เอาใหม่ รถเดิมๆ รุ่น standard ของเรานะคะ 1.9S โปรต่ำสุดของต่ายจัดอยู่ที่ 9,900 นะคะ 9,900 ก็คือล้อเป็นล้อเดิมนะคะ ไม่ได้มีคอกให้ไม่ได้มีเบาะหนังให้ทุกอย่างเป็นรถเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์ตกแต่งตามมาตรฐานลูกค้าได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้น1พร้อมพรบนะคะ ค่าจดทะเบียนกรอบป้ายผ้ายางฟิล์มคิ้วกันสาดกระบะ liner กันชนท้ายพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ในโปรออกรถเพียง 9,900 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะขยับออปชันขึ้นมาอีกนิดนึง เปลี่ยนเป็นล้อนะคะ จะเอาเป็นล้อเดิมแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาเป็นล้อแต่งซิ่งก็ได้นะคะ เปลี่ยนเบาะหนังรอบคันแบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มคอกเอาไว้ไปบรรทุกนะคะ แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันไต่ขออยู่ที่ 29,000 นะคะ 29,000 ไต่ขอจบทุกสิ่งนะคะ ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ 8,864 บาทนะคะ 8,864 บาทนะคะ ในเรื่องของโปรโมชั่นของรถตัว S นะ อันนี้คือเป็นโปรที่ต่ำสุดของเราแล้วนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพ อย่างเคสนี้เป็นเคสของพี่ประวัตินะคะ หมวกสีน้ำตาลคนนั้นนะคะ พี่ประวัติเนี่ยก็คือซื้อรถคนเดียวเลยนะคะทำงานมา 5 เดือนนะคะ เป็นพนักงานบริษัทขับรถแมคโครนะคะ 5 เดือนทำงานมา 5 เดือนต่ายทำให้จบซื้อที่คนเดียวได้เลยนะคะ เงินเดือนพี่เขาอยู่ที่ 15,000 บาท เป็นพนักงานบริษัทมีสลิปเงินเดือน รับเงินผ่านบัญชีธนาคารแต่อายุงานน้อยนะคะ เราก็ทำจบตามโปรโมชั่น ไม่ได้เพิ่มเงินสักกระบาทเดียวนะคะ จากโปรโมชั่นที่เราคุยกันณวันจองนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ คือแค่ได้เบาะหนังไปก็คือคุ้มแล้วล่ะ เชื่อต่ายเถอะ นะคะ คอกนะคะ คอกต่ายมีให้เลือกนะคะ แต่คอกอันนี้คือพี่เขาไม่ได้บรรทุกของหนักมากนะคะ เราเอาเป็นคอกสแตนเลสแบบนี้นะคะ เราจะติดตั้งให้ลูกค้าเบ็ดเสร็จเลยนะคะ วันที่ลูกค้าออกรถ เราจะจัดการให้ทุกอย่างเสร็จณวันที่ลูกค้าออกรถนะคะ ออกรถไปก็คือไปใช้งานได้เลยนะคะ นี่ค่ะ กระบะ liner นะคะ กระบะ liner เราก็ให้ของแท้นะคะ D-Max Accessory นะคะ มีการรับประกันให้ทั้งหมด 1 ปีนะคะ กันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายอันนี้เราให้เป็นกันชนท้ายแบบกระบองไปนะคะ นี่ค่ะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายธรรมดานะคะ นี่ กระบะ liner คือได้หูเหล็กแบบนี้ไปเลยนะคะ บรรทุกของได้เยอะนะคะ โดยรวมแล้วก็คือสวยงาม นะคะ เหมาะกับการใช้งาน มีรถเท่ากับมีรายได้นะคะ อย่าคิดว่าการมีรถคือภาระนะคะที่รักขา เรามีรถเราเอารถแบบไปบรรทุกขายของก็ได้นะ ถ้าเราแบบเราขยันนะเนาะ แบบตอนนี้ตลาดนัดมันออกไม่ได้ใช่ไหมคะ แบบว่าด้วยอาชีพบางอาชีพแบบตลาดนัดเราออกไปขายไม่ได้หรือกลัวนั่นนู่นนี่คือเอาของขึ้นท้ายรถนะคะ ขับรถไปเรื่อยๆไปขาย นะคะ เป็นรายได้ของเราไปนะคะ อย่างเคสนี้ก็คืออะ ใครจะขนของใครจะย้ายของก็คือติดต่อมาก็คือมีรถแล้ว ทำงานก็คือเกาะขาเก้าอี้ที่ทำงานให้แน่นๆ เอารถที่เราออกเนี่ยไปหารายได้เสริมให้กับเรานะคะ ก็ได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือลูกค้าที่คุยกับต่ายเนี่ยก็คือจะกังวลว่า กลัวจะผ่อนไม่ไหว เศรษฐกิจไม่ดีนั่นนู่นนี่โน่นนะคะ แต่ก็อยากให้มองอีกมุมหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราขยันนะยังไงเราผ่อนมันได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเราเอารถออกมาไม่ได้เอามาจอดเฉยๆ แค่ขับรถไปตลาดขับรถไปเซเว่นแบบนี้เราเอารถมาสร้างอาชีพของเรานะคะ เราไปได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะอะ ซื้อได้ทุกอาชีพบอกตรงนี้แล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะคะ ขับวินมอเตอร์ไซค์รับเหมาก่อสร้างนะคะ อายุงานน้อยไม่ต้องกังวลนะคะ ดูจากโปรไฟล์ของต่ายก่อนนะคะ นี่ค่ะ 29,000ถ้าเอาตามนี้ 29,000ถ้าเอาตามนี้ ถ้ารถเดิมๆขอ 9,900 จบปิ๊งค่ะ 9,900 คือจบปิ๊งนะคะ ค่างวด 8,864 บาทนะคะ4ประตูตัว S ราคาเท่าไหร่ครับ4ประตูตัว S นะคะ สีขาวอยู่ที่ 686,000 ค่ะ รุ่นนี้มีทั้งหมด2สี สีขาวกับสีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์เงินคือเพิ่ม 7,000 บาท 686 บวก 6,000 เป็น 673 ค่ะ ออปชั่นทุกอย่างภายในเหมือนกันหมดเลยนะคะ ภายในเหมือนกันหมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่ารถสเปคเดิมๆก็คือจะไม่ได้มีเบาะหนังให้นะคะ เป็นเบาะผ้ารุ่น standard แต่ว่าวิทยุคอนโซลด้านหน้าคือทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย นี่ค่ะ แล้วก็ Morning ครับน้องต่าย สวัสดีค่ะพี่เต้ย พี่เต้ยสบายดีนะ นี่ค่ะ ออปชั่นทุกอย่างต่ายมีจัดโปรหลายโปรนะคะ ถ้าเป็นตัวแคปเนี่ย ต่ายก็มีจัดโปรหลายโปรเลย มีทั้งแปลงไฟหน้านะคะ รอบคัน มีทั้งแปลงหน้า MU-X นะคะ มีแปลงทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเร็วๆนี้นะคะต่ายอาจจะมีมาไลฟ์สดนั่งพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของ ต่ายอาจจะมีรับเขาเรียกอะไรอะ รับตัวแทนขายอะค่ะ อาจจะสร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมานะคะ แล้วก็เอารูปให้ เอารูปลงในไลน์ให้ แล้วก็ให้คนที่สนใจ จะมีรายได้เนี่ยก็คือเอารูปไปโพสต์นะคะ ต่ายจะมีเงื่อนไขการขายให้ทั้งหมดเลยค่ะ ว่าเงื่อนไขการขายของต่ายมีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ได้อะไรไปบ้าง ต่ายจะมีให้ลงไปในไลน์ทั้งหมดเลย ลูกค้าแค่ก๊อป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  แล้วก็เอาไปโพสต์ขายนะคะ ถ้าขายได้ต่ายมีค่า เหนื่อยให้นะคะ คันละ 10,000 บาทนะคะ ต่ายมีให้ค่าเหนื่อยคันละ 10,000 บาทนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นแค่โปรเจกต์ที่คิดอยู่เฉยๆนะคะ แต่ว่าก็ใกล้ละ ใกล้จะได้ทำแล้วนะคะ นี่อ่ะ อันนี้ลูกค้าของต่ายนะคะ อยู่ Imperial สำโรง นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็พามาดูรถแล้วก็แจ้งในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พี่ดำรงสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ พี่ดำรงนี่ก็คือซื้อกับต่ายไปแล้วนะคะ 1 คันนะคะ ตอนที่อยู่อึ้งว่านไตตอนสมัยที่ต่ายทำงานที่เดิมนะคะ ตอนนี้ก็ แนะนำบอกต่อนะคะ ก็ เรา ขายการบริการเนาะขายความจริงใจนะคะ ลูกค้าที่ซื้อรถกับต่ายทุกคันนะคะ ต่ายแจงรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ ราคารถเท่าไหร่ อุปกรณ์อะไรบ้าง ส่วนลดได้อะไรบ้าง ส่วนลดมาจากไหนนะคะ บวกอุปกรณ์ไปแล้ว 50,000 เอา 50,000 ตรงนั้นไปทำอะไรนะคะ ต่ายแจงรายละเอียดทุกคันนะคะ เพราะว่าต่ายขายความซื่อสัตย์แล้วก็ขายความจริงใจให้กับลูกค้านะคะ ฉะนั้นก็จะมีลูกค้าแนะนำบอกต่อมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สำหรับที่ลูกค้าเป็นลูกค้าแนะนำเป็นผู้แนะนำนะคะ ต่ายก็มีค่าแนะนำให้ทั้งหมด 5,000 บาทนะคะ พอลูกค้ารับรถปุ๊บต่ายโอนปั๊บเลยนะคะ โอนไวมากค่ะ โอนไวมาก อ่ะ เดี๋ยวให้ พี่ดำรงนะคะ ช่วย แนะนำให้ต่ายหน่อย ช่วยรีวิวให้ต่ายหน่อยเหมือนคันเดิมเลยอะซื้อรถกับต่ายเป็นยังไงบ้างคะพี่ดำรง
<chuckles> อ่า เออ ดีอยู่ครับ
จบตามเงื่อนไขที่เราคุยกันเลยไหมคะ
จบครับ
อุปกรณ์
ได้ครบ
ได้ครบ คือพี่ขออะไรมาต่ายจัดให้พี่เลยไหม
ใช่ครับ
ง่ายไหม
ง่ายอยู่ <chuckles>
โอเค
งั้นผมคงไม่แนะนำให้ลุงมาเอาแล้วครับ
อ๋อโอเคได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ 4 ประตูยกสูงมีโปรไหมคะ ขอรีวิวหน่อย 4 ประตูยกสูงมีค่ะ ตอนนี้เรามีโปรตัว LDA นะคะ LDA เนี่ยเราดาวเริ่มต้นอยู่ประมาณ 39,000 เองค่ะ 39,000 นะคะ พร้อมแม็กซิ่งนะคะ ค่างวดจะอยู่ที่ 11,993 บาทนะคะ พี่ทิวินเทจ ถ้าเกิดว่าสนใจรับรายละเอียดนะคะ พี่ทักแชทมาหาต่ายได้เลยนะคะ เดี๋ยวต่ายส่งรายละเอียดให้นะคะ ตั้งงบเอาไว้เท่าไหร่ ตั้งงบเอาไว้เท่าไหร่นะคะ แจ้งต่ายได้เลยหรือจะขอโปรโมชั่นก่อนก็ได้นะคะ ว่าโปรตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะอ่ะวันนี้นะคะก็ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ เดี๋ยวต่ายเนี่ยขออนุญาตถ่ายรูปรถส่งมอบรถให้กับลูกค้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันไลฟ์หน้านะคะ สัญญาว่าปีนี้จะไลฟ์บ่อยๆนะคะ ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ